สิได้ยายสวย
ยายสวยสิไปกลางบ้านไปหาหลวงปู่
เอา มื้อนี้วันนี้หยัง
วันศีล
อ๋อ
ศีลดับ
โดนแล้วยังบ่ได้ไปอ่ะ
จ้า
โด
บ่ได้ไป
เป็นหยังจังบ่ได้ไปโดนแล้ว
ข้า เก็บ ข้าวพอ
ฮะ บ่สบาย
บ่สบาย
โอ้มื้อนี้มีแฮงแล้ว มื้อเช้าก็อยากไปวัดหลวงพี่บ่อยู่ บ้านนี้ค่ำมาก็สิไป หลวงปู่กลางบ้าน ปาด อ่ะปะ
พักจะเงียนแล้ว
ได้ได้โอ้พาขึ้นถึงเฮียนนำพากลับมาจังขึ้นปะหาไปกลางบ้านก่อน ปะ ไปหาอีสม ปะ อ๋อ ไปไปหาอีสมไปหาอีสม ผู้ใดสิพาไปล่ะเนาะยายแตนแม่แตนสิพาไปบ่นี่ ฮะ แม่แตนสิพา อ้าวพายายสวยไปกลางบ้านค่ะ โอ้ถอยรถถอยรถ ถอยรถถอยรถ เห็นนะเออหน้าตาสดใส ครบบ่ ฮะ ครบบ่ อ๋อ ยังบ้านนี้ เข้าไผละบ้านนี้ อ๋อรถเขามาส่ง อ๋อ ปะ
แม่พาไปเหรอ
แม่มีแขกมาแล้วนี่ แม่ต้อนรับแขกกันแล้วกัน
เอ้ยลงใส่แล้วนี่
ลงนี่ละเดี๋ยวหาผ้ามาปู
อ่าแม่บ่ได้ไปแล้ว
คุณผ้า
เขามาส่ง
เดี๋ยวเขาเจ้ามาเจียวเขาเจ้ารักเจียวเขาแม่แตนเขามาส่งเดี๋ยวสิตาเขา
สิไปใส่
เออ แม่น ขับไปเองว่าจัน ไป เราจะไปวัด เราจะไปกลางบ้านกันนะคะ เราจะไปกลางบ้านกัน นู่นไง เสร็จแล้วเราจะพายายสวยไป คือเซเซเนาะบ่ะ <laughs> ว่ายายถามแก้เข่าว่าสั่น <laughs> โอ้ย ย่างมาเองเลยเด้อพี่น้อง เมื่อกี้มาแต่ศาลเข้าไปว่าบ้านแล้วย่างออกมาเอง หลังจากนี้ก็สิพาขึ้นเทิงบ้าน ไหวบ่น้อ แต่ผัดว่าจะสิขึ้น